หนีตายกันป่าราบ สิ้นลายโจรข้ามชาติ งานนี้บอกเลยว่าสะใจคนไทยทั้งประเทศครับ เมื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีน 16 ชีวิต ที่เคยนั่งเสวยสุขบนหยาดเหงื่อและน้ำตาคนไทย กลับโดนนายจ้างสั่งเชือดทิ้งเหมือนหมาข้างถนน พวกมันวิ่งหอบสัมภาระลุยโคลน ข้ามคลองน้ำใส หวังจะมาซุกหัวนอนในแผ่นดินไทยเพื่อหนีตายนรกในเขมร แต่มันไม่ง่ายแบบนั้นครับ เพราะทหารไทยตาเป็นสับปะรด ดักตะครุบคอลากเข้าคุกยกแก๊ง จากไอ้เสือกลายเป็นลูกแมวตัวสั่นพงาบงาบ ความจริงที่พวกมันสารภาพออกมาจากปากทำเอาเราต้องอึ้งว่า วงจรกรรมมันทำงานเร็วยิ่งกว่าแสง ใครที่เคยโดนหลอก ใครที่เคยเสียน้ำตาให้พวกมิจฉาชีพพวกนี้ วันนี้พวกมันกำลังชดใช้กรรมอย่างสาสมครับ ด่วนครับพี่น้อง วันนี้เรามาเจาะประเด็นข่าวร้อนข่าวแรงของวันนี้กันครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแนวชายแดนไทยกัมพูชา แล้วทำไมไอ้พวกมารศาสนาพวกนี้ ถึงต้องดิ้นรนหนีตายหัวซุกหัวซุนมาหาทหารไทย แบบหมดสภาพขนาดนี้ เหตุการณ์ความมันระดับ 5 ดาวนี้เกิดขึ้นสดๆร้อนๆ เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2569 ที่ผ่านมานี่เองครับ ในขณะที่พี่น้องชาวไทยหลายคนกำลังจะเอนกายพักผ่อน หรือเตรียมตัวเข้าสู่ห้วงนินทาอย่างมีความสุข แต่ที่แนวชายแดนจังหวัดสระแก้ว กลับไม่มีคำว่าพักผ่อนสำหรับรั้วของชาติครับ กำลังพลจากกองกำลังบูรพา โดยหน่วยเฉพาะกิจคลองหาด ผนึกกำลังร่วมกับกองร้อยทหารพรานที่ 1305 ได้รับคำสั่งสายฟ้าแลบให้ยกระดับการลาดตระเวนขั้นสูงสุด เฝ้าระวังทุกตารางนิ้วตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะจุดหล่อแหลมบริเวณบ้านคลองหวาใหม่ หมู่ 7 ตำบลทับพริก อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นพื้นที่ป่ารกชัฏ และมีทางน้ำธรรมชาติคอยคั่นกลาง คุณลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ ท่ามกลางความมืดมิดสนิทที่มีเพียงแสงดาวรำไร เสียงแมลงกลางคืนกรีดร้องระงมไปทั่วป่า สลับกับเสียงน้ำไหลเอ่ยๆของคลองน้ำใส ซึ่งเป็นเส้นแบ่งพรมแดน ทหารไทยเราซุ่มเงียบดังพยัคฆ์ร้าย สายตาคมกริบยิ่งกว่าเหยี่ยวเฝ้ามองความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ แล้วในเวลาที่คนร้ายคิดว่าเป็นนาทีทอง พวกมันก็ปรากฏตัวออกมาครับ เงาตะคุ่มตะคุ่มนับสิบโผล่ออกมาจากชายป่าฝั่งปอยเปต แต่ละคนแบกสัมภาระพะรุงพะรัง ทั้งกระเป๋าเป้กระเป๋าเดินทางใบยักษ์ พยายามเดินย่องเงียบเชียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ พวกมันคิดว่าการลุยน้ำข้ามคลองในจุดอับสายตาแบบนี้ จะรอดพ้นสายตาทหารไทยไปได้ แต่โทษทีครับ ที่นี่แผ่นดินไทย ทหารพราน 1305 ไม่รอช้า พุ่งชาร์จเข้าประชิดตัว พร้อมเสียงประกาศกึกก้อง หยุด นี่เจ้าหน้าที่ทหารหมอบลงไปให้หมด วินาทีนั้นบอกเลยว่าวงแตกกระเจิงครับ ไอ้พวกที่เคยเก่งแต่หน้าคอมพิวเตอร์ เคยตะคอกใส่หูเหยื่อผ่านโทรศัพท์ พอเจอของจริงเข้าให้ ถึงกับขาอ่อนแรง หน้าถอดสีกันเป็นแถว เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้ได้หมด 16 ราย เป็นชาย 15 คนและหญิง 1 คน สภาพแต่ละคนดูไม่จืดเลยครับ เนื้อตัวมอมแมม เลอะเปรอะเปื้อนไปด้วยโคลนตมหนาเตอะจากการมุดป่าข้ามคลอง หน้าตาตื่นตระหนกเหมือนหนูติดจั่น ไม่มีเค้าลางของมาเฟียข้ามชาติหลงเหลืออยู่เลยแม้แต่นิดเดียว จากการตรวจสอบเบื้องต้นผ่านล่ามภาษาจีน ความจริงสุดอัปยศก็พรั่งพรูออกมาเหมือนทำนบแตก พวกนี้สารภาพแบบหมดเปลือก ยอมจำนนต่อหลักฐานว่า พวกมันคือแอดมินแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตัวแสบ ที่ปักหลักกบดานอยู่ในตึกนรกที่ปอยเปต ใช่ครับ ไอ้พวกเสียงตามสายที่ชอบโทรมาบอกว่า สวัสดีครับ คุณมีพัสดุตกค้าง หรือคุณพัวพันกับการฟอกเงิน ก็คือไอ้พวกกลุ่มนี้แหละครับ มันใช้เล่ห์เหลี่ยมสารพัดมุก ทั้งอ้างเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากรบอกจะคืนภาษีให้ หรือปลอมเป็นตำรวจยศใหญ่ข่มขู่ว่า ชื่อของคุณไปเกี่ยวพันกับคดียาเสพติดร้ายแรง ปั่นหัวคนไทยจนสติแตก จนยอมโอนเงินที่หามาด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน ให้พวกมันไปเสวยสุข แต่พี่น้องครับ จุดพีคที่สุดของเรื่องนี้มันอยู่ตรงนี้ครับ ทำไมพวกมันถึงต้องเสี่ยงตายลุยโคลนหนีมามอบตัวกับทหารไทย เพราะอยู่ที่โน่นก็ตาย อยู่ที่นี่อาจจะติดคุก แต่ยังพอมีลมหายใจ พี่น้องครับ ไอ้ความจริงที่น่าสยดสยองกว่าการโดนซ้อม คือสิ่งที่พวกมันกำลังจะเจอ ถ้าหนีมาไม่พ้น พวกมันสารภาพว่าพอทำงานไม่ได้ตามเป้า หรือเริ่มหมดประโยชน์นายจ้างนรกพวกนั้นไม่ได้เตรียมตั๋วเครื่องบินส่งพวกมันกลับบ้านเกิดที่เมืองจีนหรอกนะครับ แต่มันเตรียมถีบหัวส่งไปขายต่อ ฟังไม่ผิดครับ มันคือการค้ามนุษย์ในคราบธุรกิจสีเทา พวกมันจะถูกส่งตัวไปเป็นทาสรับใช้แรงงานในประเทศที่ 3 ถูกขายต่อไปยังบ่อนออนไลน์ที่โหดกว่าเดิม หรืออาจจะถูกลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่ซ้ำซ้อน คุณเห็นความอำมหิตของวงการนี้หรือยัง ในดินแดนสีเทาฝั่งโน้น มันไม่มีคำว่าสัจจะในหมู่โจรครับ พอมึงหมดค่า เขาก็เขี่ยทิ้งเหมือนขยะชิ้นหนึ่ง ไม่ต่างจากทิชชู่ที่เช็ดคราบสกปรกแล้วโยนลงถังขยะ ไอ้ 16 คนนี้มันรู้ชะตากรรมดีว่าถ้าอยู่ต่อคือตายสถานเดียว เลยต้องดิ้นรนสุดขีด รวบรวมเงินก้อนสุดท้ายที่แอบซ่อนไว้ จ้างคนนำทางชาวกัมพูชา ให้พาเดินเท้าลุยป่าฝ่าดง มาส่งที่ริมคลองน้ำใส กะว่าจะใช้แผ่นดินไทยเป็นทางผ่าน ชุบตัวและตีเนียนหาทางไปสนามบิน เพื่อบินกลับไปเสวยสุขที่เมืองจีน แต่ขอโทษครับ แผ่นดินไทยไม่ใช่สนามเด็กเล่นของโจรข้ามชาติ พวกมันคิดผิดที่ดูถูกสายตาของทหารไทย ทหารไทยเราดักทางไว้หมดแล้ว ทุกตารางนิ้วในเขตบูรพาถูกปิดตายสำหรับมิจฉาชีพ วินาทีที่พวกมันก้าวขาขึ้นฝั่งไทยปุ๊บ ทหารพรานเราพุ่งชาร์จตะครุบขอปั๊บ บอกเลยว่าสะใจแทนคนไทยทุกคนที่เคยโดนไอ้พวกนี้หลอกครับ งานนี้ไม่มีคำว่ารอด เพราะกฎหมายไทยเราของจริง ประเด็นที่ต้องขยี้ให้จมดิ่นคือทำไมพวกมันต้องหนีมาไทย คำตอบมันง่ายจนน่าสมเพชครับ เพราะบ้านเราคือพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดในละแวกนี้ยังไงล่ะ กฎหมายเรามีระบบ เจ้าหน้าที่เรามีจรรยาบรรณไม่ใช่ดินแดนสนธยาแบบฝั่งโน้น ที่ใครมีปืนก็เป็นใหญ่ ใครมีเงินก็เหนือกฎหมาย แต่การที่พวกคุณเป็นอาชญากร เป็นแก๊งต้มตุ๋นแล้วคิดจะใช้ประเทศไทยเป็นที่ฟอกตัว หรือเป็นทางผ่าน ฝันไปเถอะครับ แผ่นดินนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง และมีทหารกล้าที่พร้อมจะสัดหน้าโจรทุกรูปแบบ อัปเดตล่าสุดเช้าวันนี้ครับ เจ้าหน้าที่ทหารได้คุมตัวไอ้มิจฉาชีพทั้ง 16 รายนี้ ส่งตรงถึงมือพนักงานสอบสวน สภ.คลองน้ำใส จังหวัดสระแก้ว เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับ โดนข้อหาหนักแน่นอน ทั้งลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย และที่สำคัญคือต้องมีการเช็คบิลย้อนหลัง ตรวจสอบประวัติอาชญากรรมแบบละเอียดว่า ไอ้หน้าจืดพวกนี้เคยมีหมายจับติดตัวไหม เคยไปโทรหลอกเงินตาสีตาสาที่ไหนในเมืองไทยไว้บ้าง งานนี้บอกเลยว่า คุกไทยยินดีต้อนรับ และขอบอกเลยว่าข้างในนั้นไม่ง่ายเหมือนนอนในคอนโดปอยเปตแน่ๆ นี่คือบทเรียนราคาแพงที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ทุกแก๊งต้องจำใส่กะโหลกไว้ครับ ว่าการหากินบนความทุกข์ยากของคนอื่น จุดจบมันไม่มีคำว่าสวย วันที่คุณนั่งหัวเราะสะใจตอนหลอกเงินคนแก่ ให้โอนเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตไปให้ วันที่คุณโทรไปปั่นหัวเด็กนักเรียนจนเขาต้องจบชีวิตตัวเองเพราะความเครียด วันนั้นพวกคุณทำตัวเหมือนพระเจ้า แต่วันนี้เป็นไงครับ นายจ้างถีบหัวส่งเหมือนหมาข้างถนน ต้องมานอนคลุกโคลนให้ทหารไทยจับส่งคุกไทย ผมต้องขอสดุดีและชื่นชมจากหัวไทยถึงกองกำลังบูรพา ชก.คลองหาด และกองร้อยทหารพราน 1305 ทุกนายครับ การปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้ไม่ใช่การจับคนเข้าเมืองผิดกฎหมายธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการตัดตอนมหาภัย จับโจรได้ 16 คน คือการเซฟเงินในกระเป๋าคนไทยได้อีกหลายสิบล้านบาท ลองคิดดูสิครับ ถ้า 16 คนนี้หลุดรอดไปได้ หรือไปตั้งฐานที่มั่นใหม่ จะมีคนไทยอีกกี่คนที่ต้องตกเป็นเหยื่อน้ำตาตก การที่ทหารไทยเราตาไวแบบนี้ คือการปกป้องอธิปไตย และปกป้องทรัพย์สินของประชาชนอย่างแท้จริง และที่น่าสังเกตนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ฝั่งดินแดนอารยธรรมขอม เริ่มมีการคัดทิ้งคนจีนสีเทาออกมาเยอะผิดปกติ นี่คือสัญญาณเตือนภัยว่าธุรกิจมืดทางโน้นกำลังสั่นคลอนอย่างหนัก ซึ่งมันสอดคล้องกับข่าวใหญ่ที่ทางการจีนกดดันอย่างหนัก ให้รัฐบาลในภูมิภาคนี้กวาดล้างแก๊งจีนเทาอย่างจริงจัง ทำให้เจ้าของบ่อนหรือนายทุนใหญ่เริ่มร้อนตัว ต้องรีบตัดตอน สลัดลูกน้องที่ไม่สำคัญทิ้งก่อน ที่ไฟจะลามมาถึงตัวเอง ไม่ว่าสาเหตุจะเป็นอะไร แต่ที่แน่ๆ ชายแดนไทยเราต้องแข็งแกร่งแบบนี้ตลอดไปครับ ห้ามการ์ดตกเด็ดขาด เพราะขยะเปียกจากบ้านอื่น มักจะชอบปลิวมาตกหน้าบ้านเรา ถ้าเราไม่กวาดมันทิ้ง แผ่นดินเราก็สะอาดไม่ได้ ฟังข่าวนี้แล้วพี่น้องรู้สึกยังไงกันบ้างครับ สำหรับผมนะ มันคือความรู้สึกที่ผสมปนเประหว่างสมเพชกับสมน้ำหน้า สมเพชที่ยอมเป็นขี้ข้าโจรจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่ก็สมน้ำหน้าที่สุดที่กรรมตามทัน ต้องมานั่งกินข้าวแดงในคุกไทย ใครที่คิดจะไปทำงานสบายรายได้หลักแสนที่ปอยเปต ดูข่าวนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ 16 คนนี้คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดว่า นรกบนดินมีจริง เข้าไปแล้วออกไม่ได้ โดนซ้อม โดนไฟฟ้าช็อต และสุดท้ายก็โดนถีบส่งแบบนี้ มันคุ้มไหมกับชีวิตที่ต้องเสียไป
สรุปสั้นๆ ทิ้งท้ายให้สะใจอีกรอบครับ 16 สแกมเมอร์จีน ชาย 15 หญิง 1 หนีตายจากนายจ้างนรกปอยเปต ลักลอบข้ามคลองน้ำใสมาฝั่งไทย แต่เจอของจริง ทหารพราน 1305 แห่งกองกำลังบูรพา ตะครุบตัวได้คาน้ำคาโคลน ที่บ้านคลองหว้าใหม่สระแก้ว ส่งตัวดำเนินคดีชุดใหญ่เรียบร้อยครับ สะใจไหมครับพี่น้อง ที่ทหารไทยเราจัดการพวกโจรจีนและกระบวนการค้ามนุษย์พวกนี้ได้แบบอยู่หมัด คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ อยากฝากคำชมอะไรถึงทหารกล้าของเราบ้าง หรือใครมีแค้นอยากจะระบายถึงพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ คอมเมนต์มาคุยกันให้ไฟลุกที่ข้างล่างนี้เลยครับ ผมรออ่านทุกความเห็นอยู่ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้ถึงหูเพื่อนๆ ของคุณทุกคน โดยเฉพาะคนที่เคยโดนสแกมเมอร์หลอก ให้เขาได้เห็นว่าวันนี้กรรมมันตามทันพวกมันแล้ว และที่พลาดไม่ได้ กดติดตามหรือ Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกการเจาะลึกข่าวเด่น ประเด็นร้อน และความสะใจแบบจัดเต็มแบบนี้ก่อนใครเพื่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ